ดีค่ะทุกคนวันนี้เนถือโอกาสมาเยี่ยมคุณโสภานะซึ่งอันนี้จะเป็นการแชร์ประสบการณ์สำหรับใครที่ไม่เคยทำคีโมหรือว่าเคมีบำบัด อะเนาะซึ่งก็ขออนุญาตทางคุณโสภาแล้ว คุณโสภาก็อนุญาตนะคะว่าเพื่อเป็นวิทยาทานนะคะสำหรับใครที่ไม่เคยทำคีโมเลยซึ่งคุณโสภาเนี่ยทำคีโมเข็มนี้เป็นเข็มที่2ดูซิว่าเข็มที่2จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทราบว่าทำคีโมเข็มที่2ผ่านไปประมาณ2อาทิตย์อาการเป็นยังไงบ้างคะเอาเล่าเข็มแรกก่อนเนาะ
เข็มแรกยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะพอเข็มที่สองเนี่ย เหนื่อยใจจะขาด แต่ตอนนี้ว่ายังดีว่ายังมีไอ้เบต้ากูแก มันเหนื่อยซะหายใจไม่ออกเลยอ่ะ
เพราะว่าเราอายุเยอะด้วยหรือเปล่าเนาะตอนเนาะแล้วอาการมันคือไอแล้วก็เหนื่อยเพลีย
ใช่ เหนื่อยเหนื่อยมาก
ปวดท้องอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่ปวดอะได้แต่เหนื่อยมากเลย
โชคดีจังเลยเนาะ
อืม ถ้าไม่มีไอ้เบต้ากูแกนี่ใส่ ไม่รอดแล้วมั้งเนี่ย
เพราะเห็นว่ามีอาการเบลอด้วยเนาะ
โอ้ย เบลอร์มากเลยอ่ะเหมือนเป็นคนเป็นอัลไซเมอร์เลยอ่ะ
ตอนนั้นทราบว่าก่อนไปทำจริงๆเราก็เป็นหวัดด้วยใช่ไหมคะจริงมันห้ามจ่ริงๆห้ามทำนะทุกคนเวลาที่เราร่างกายอ่อนแอเนาะ
ใช ใช่ใช่
แต่ว่าทำไปแล้วอะเนาะ
เออเดี๋ยวต่อไปคงไม่ไปทำแล้วมั้ง
ไม่คงอะต้องไม่ไปทำแล้วก็ดูแลตัวเองเพราะตอนทานเบต้ากลูแคนอะอยู่ได้เป็นปีๆเนาะ
ไม่ไปทำแล้วไม่ไปทำแล้ว ใช่ตอน
ฉายแสงไม่เป็นไรเลยเนาะ
ไม่เป็นไรตอนให้คีโมมาเข็มแรกเดินได้ นั่งได้ พอให้เข็มที่สองมา ขาอ่อนไปหมดเลยเดินไม่ได้ลุกนั่งเองไม่ได้เลย ตกใจหมดเลยเอ๊ะกลับมาเป็นอีกแล้วมั้งวะเดินไม่ได้ อืม
นี่ขนาดคุณโสภาทานเบต้ามาเป็นปีๆนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เลยต้องอัดเพิ่มนะคะ
อัดเพิ่ม เป็นวันละ15 เม็ดละ
15 เม็ดโอเคได้นะคะจริงเบต้ากลูแคนปลอดภัยทุกคนทานได้20 เม็ดยังไม่เป็นไรนะ
ใช่ไม่เป็น
เพราะไม่ทานนี่เป็นไงถ้าระหว่างทานกับไม่ทานเป็นไงอ่ะเปรียบเทียบกัน
ถ้าไม่ได้ทำคงถ้าไม่ได้ทานเบต้าคูแกหนิงใส ไม่รอดแล้วแหละ
พอทานแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่ามันดีขึ้นไง
อ๋อมันไม่เหนื่อยมากอะเนาะ
มันไม่เหนื่อย ตัวนี้มันมาปะทะกับไอ้คีโมอ่ะ
อ๋อ ตอนช่วงแรกๆอ๋อฉี่ออกมาเป็นสีดำๆเขม่าเลยเนาะ
อืม
โอเคนะคะเดี๋ยวอันนี้เพิ่งจะ14วันเข็มที่2เนาะ
ใช่ใช่
แต่ว่าค่ามะเร็งของ คุณโสภาเนี่ยจาก30ขึ้นอ่ะ30กว่าลงมาเป็นแบบ10 20แล้วก็16แล้วก็14
14
นะคะ
ดีใจมากเลย
ดีใจมากแต่ว่าดูแลที่เขาเรียกว่าดูแลที่ต้นตอจะดีที่สุดคือรักษา ภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรง
ใช่ใช่แล้วต้องมีภูมิด้วยแหละ
อืมอืมอืม
ถ้าจะไม่มีภูมิใส่ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ค่ะค่ะโอเคเนี่ยก็จะรบกวนเวลาเท่านี้เพราะว่าเห็นว่าจะได้พักผ่อนเนาะ
มันยังเหนื่อยเหนื่อยอยู่
ยังเหนื่อยๆอยู่สำหรับใครที่อยากจะทราบว่าการทำคีโมแล้วมันมีผลข้างเคียงไงจริงไป search ใน Google ได้หรือถามคุณหมอก่อนก็ได้ค่ะเราก็ต้องประเมินร่างกายเราว่าพร้อมหรือไม่พร้อมนะคะทุกคน